อ่านตามแม่แม่เด้อ อ่านตามแม่เด้อ นี่ กอ อากา ขอ อาขา นี่อ่าน อ่าน อ่าน กอ อากา ขอ อาขา ดังๆ อ่านดังๆ นี่ กอ อากา ขอ อาขา อ่านดังๆ กอ อากา ขอ อาขา เออ ข้อต่อไปอีหยัง ข้อต่อไปอีหยัง อ่าน อ่าน วิชา วิชา บ่รู้ วิชาคณิตศาสตร์ 2 บวก 2 ได้เท่าใด 2 บวก 2 ได้เท่าใด ได้ 8 8 ได้จังใด 8 ได้จังใด เอานิ้วขึ้นมานับเลย เอานิ้วขึ้นมานับเลย 8 ได้จังใด นิ้ว นิ้ว นิ้วมือ นั่นละ นิ้วมือเท่าละ มีนิ้วมือเท่าใด เอามานับเลย นิ้วมือนั่นละ 2 บวก 2 2 บวก 2 ได้ 4 เออ 4 นั่นละ เขียนลงไป เขียนลงไป มึงนี่บอกยากเหลือเกิน เหลือเกิน ข้อต่อไปมันหยัง ข้อต่อไปมันหยัง พอแล้ว พอแล้ว ครูให้เฮ็ดส่ำนี้ เดี๋ยวนางสิเฮ็ดเอาดอก พอแล้ว เองได้จังใด ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด แล้วสิมาตรวจ แล้วสิมาตรวจ โอ้ย